สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับข่าวประชาสัมพันธ์ของวิทยาลัยชุมชนสงขลา ตามโครงการภายใต้แผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 ประจำเดือนมิถุนายน เริ่มจากกิจกรรมของจังหวัดสงขลา ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา ส่งมอบเวชภัณฑ์และอุปกรณ์เพื่อป้องกันและควบคุมโรค ให้วิทยาลัยชุมชนสงขลา เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2563 นายจารุวัฒน์ เกลี้ยงเกลา ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยนางกัญจนา เกลี้ยงเกลา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา นายสมหวัง เรืองเพ็ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและส่งมอบเวชภัณฑ์และอุปกรณ์เพื่อป้องกันและควบคุมโรคให้กับวิทยาลัยชุมชนสงขลา ในกิจกรรมจิตอาสา จัดทำอุปกรณ์กดเจลแอลกอฮอล์แบบเท้าเหยียบ ภายใต้โครงการแกนนำนักศึกษาจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ ของวิทยาลัยชุมชนสงขลา โดยมีนายนิยม ชูชื่น ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสงขลา และบุคลากรให้การต้อนรับ กิจกรรมในวันนี้ บุคลากรและนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนสงขลา ร่วมกันบรรจุแอลกอฮอล์ใส่ขวดสเปรย์ เพื่อนำไปแจกจ่ายให้ประชาชนและส่วนราชการในการปฏิบัติหน้าที่สำหรับป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด-19 จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา ได้เยี่ยมชมโครงการที่วิทยาลัยชุมชนสงขลา สนับสนุน ส่งเสริมพัฒนาให้กับชุมชน และกลุ่มผู้ที่สนใจ โดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารบ้านม้าเงยโคกม่วง อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ทำการสาธิตวิธีการนำกล้วยดิบมาแปรรูปเป็นแป้งกล้วย และทำเค้กกล้วยหอม บราวนี่ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มที่วางจำหน่ายและสร้างรายได้เสริมจากการทำกล้วยกรอบแก้ว ให้มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย นอกจากนี้กลุ่มสตรีตัดเย็บเสื้อผ้าได้นำเสนอขั้นตอนการออกแบบและตัดเย็บชุดสตรีมุสลิม เพื่อสร้างโอกาสสร้างรายได้ และต่อยอดให้กับชุมชน ทั้งนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้กล่าวชื่นชมและให้กำลังใจในการขับเคลื่อนกิจกรรมดังกล่าวต่อไป มิถุนายน 2563 นายชด นิสิริ ผู้รับผิดชอบโครงการบทเรียนออนไลน์เพื่อชุมชน จัดอบรมเชิงปฏิบัติการผลิตสื่อออนไลน์ที่เป็นองค์ความรู้เพื่อชุมชน ซึ่งได้จัดทำอาชีพเสริมออนไลน์ในรูปแบบสื่อวิดีโอออนไลน์ YouTube โดยมีนางวิภาวรรณ จันทรปาน เป็นวิทยากรถ่ายทำ การทำสบู่เหลว และการทำน้ำยาล้างจาน เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และเป็นรายได้เสริม เครือข่ายอินเทอร์เน็ตจึงกลายเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการเรียนการสอนและการเรียนรู้ โดยนำระบบที่มีความสะดวกและง่ายต่อการใช้งานในการผลิตสื่อสารสนเทศ เพื่อนำไปเผยแพร่และเป็นสื่อการเรียนออนไลน์ ในแต่ละรายวิชาของหลักสูตรอนุปริญญา และหลักสูตรฝึกอบรม โดยจะใช้งานผ่านระบบ Google Classroom และ YouTube ซึ่งเป็นระบบการเรียนการสอนในแบบออนไลน์ รูปแบบมัลติมีเดีย ทำให้การเรียนรู้ของนักศึกษาและประชาชนทั่วไป สามารถเข้าถึงสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ได้เป็นอย่างดี และมีประสิทธิภาพต่อไป วันที่ 2 มิถุนายน 2563 วิทยาลัยชุมชนสงขลาจัดกิจกรรมการออกแบบวาดภาพเครื่องแต่งกายมุสลิม ภายใต้โครงการพัฒนาหลักสูตรอาชีพ การออกแบบและตัดเย็บชุดสตรีมุสลิม ตามความต้องการของชุมชน ด้วยกระบวนการดาคัมโดยมีนางสาวณัชนานวลยัง อาจารย์ประจำสาขาศิลปกรรม และการออกแบบคณะสถาปัตยกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยเป็นวิทยากร กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถสเก็ตภาพเครื่องแต่งกายมุสลิม เพื่อเป็นต้นแบบในการสร้าง pattern และการสร้างแบบตัด เพื่อตัดเย็บชุดสตรีมุสลิมให้ออกมาดูสวยงาม และพัฒนาฝีมือให้เกิดทักษะและเทคนิคต่างๆ สามารถนำไปต่อยอดอาชีพการตัดเย็บเสื้อผ้าต่อไป วันที่ 4 มิถุนายน 2563 วิทยาลัยชุมชนสงขลา นำโดยนางสาวกฤษณวรรณเสวีพงศ์ นางสาวสุภาพิษดำนวล นางสุธีเทพสุริวงศ์ และนางสาวนูอานี เระเบนหมุด ลงพื้นที่ชุมชนบ้านโคกเมือง ตำบลบางเหรียง อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา เพื่อดำเนินการจัดกิจกรรม ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนเชิงอัตลักษณ์อย่างสร้างสรรค์ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนบ้านโคกเมือง การจัดกิจกรรมดังกล่าว พบว่าชุมชนบ้านโคกเมืองมีฐานทรัพยากรที่หลากหลาย ทั้งทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในทะเล และผลผลิตทางการเกษตร จึงมีความต้องการต่อการนำทรัพยากรที่มีในชุมชน มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน ได้แก่การแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ที่เป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่น เป็นผลิตภัณฑ์ของใช้ในครัวเรือน ซึ่งทำจากชันโรง มะขามเปียก มะม่วงหาวมะนาวโห่ เป็นผลิตภัณฑ์สบู่ ยาสระผม น้ำยาล้างจาน น้ำยาอเนกประสงค์ และการแปรรูปสมุนไพรในชุมชน เพื่อพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ โดยวิทยาลัยชุมชนสงขลา มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชนบ้านโคกเมือง ตำบลบางเหรียง อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลาต่อไป วันที่ 5 มิถุนายน 2563 วิทยาลัยชุมชนสงขลาจัดอบรมหลักสูตรอาชีพการออกแบบ และตัดเย็บชุดสตรีมุสลิม ให้กับสมาชิกในชุมชนเทพาสะบ้าย้อย ซึ่งเป็นการออกแบบที่ผสมผสานกับการใช้ผ้าทอพื้นบ้านของกลุ่มทอผ้าบ้านล่องมุด ผลงานออกมาน่าชื่นชม ซึ่งการตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีมุสลิม ยังเป็นโอกาสของการสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกมากมาย ซึ่งการออกแบบและตัดเย็บให้เหมาะสมกับลูกค้ารายบุคคลจำเป็นต้องมีการฝึกฝน และอบรมเพื่อ upskill ในการผลิตให้มีคุณภาพมากที่สุด ในโครงการนี้มีนางฟาทิยาชูเชิด ผู้รับผิดชอบโครงการ และผู้ช่วยศาสตราจารย์อารีนา อีสามะ เป็นวิทยากรในการจัดอบรมครั้งนี้ วันที่ 11-12 มิถุนายน 2563 บริษัท Incentive Design จำกัด จากกรุงเทพมหานคร ส่งทีมงานจำนวน 5 คนลงพื้นที่ชุมชนบ้านขาว อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา เพื่อทดลองเส้นทางการท่องเที่ยวชุมชนบ้านขาว รวมทั้งวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในการจัดทำเป็นโปรแกรมทัวร์ขายให้กับนักท่องเที่ยว จากการทดลองเส้นทางท่องเที่ยวดังกล่าว บริษัท Incentive Design จำกัด มีข้อเสนอแนะให้จัดทำปฏิทินฤดูกาล เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ทราบว่าแต่ละเดือนมีกิจกรรมอะไรบ้าง หลังจากนี้ทางบริษัทดังกล่าวจะได้สรุปและนำเสนอจัดทำโปรแกรมทัวร์ขายให้กับนักท่องเที่ยวต่อไป วันที่ 15-17 มิถุนายน 2563 วิทยาลัยชุมชนสงขลา จัดอบรมโครงการพัฒนาสมรรถนะครูผู้สอน ให้สามารถพัฒนาผู้เรียนตามคุณลักษณะ เพื่อพัฒนาครูผู้สอนของวิทยาลัยชุมชนสงขลา ให้สามารถปฏิบัติการสอนที่มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนตามกระบวนการของวิชา ให้เกิดคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ ได้รับเกียรติจากดร.เมธี ดิษสวัสดิ์ อาจารย์สาขาวิชาการประเมินผลและวิจัย มหาวิทยาลัยทักษิณ มาเป็นวิทยากรในครั้งนี้ จากสถานการณ์โควิด-19 ส่งผลให้ทุกคนกลับมาดูแล และปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตที่เน้นการดูแลสุขภาพ และมีความประหยัดค่าใช้จ่ายมากขึ้น การปลูกผักสวนครัวไว้เป็นอาหารสำหรับครัวเรือน จึงเป็นสิ่งที่มีความจำเป็น ดังนั้นวิทยาลัยชุมชนสงขลาจึงได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ ให้ความรู้การปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษต้านภัยโควิด-19 ในวันที่ 15-16 มิถุนายน 2563 เพื่อให้นักศึกษาและผู้ที่สนใจมีความรู้ ความเข้าใจ และมีทักษะในการปลูกผักสวนครัว การดูแลรักษาให้มีผักสวนครัวปลอดสารพิษหมุนเวียนรับประทานตลอดปี โดยมีวิทยากรนางสาวสิริพร เหมณี นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ และนายปิยะ สุวรรณมณี นักวิชาการส่งเสริมเกษตรปฏิบัติการ สำนักงานเกษตรอำเภอเทพา มาบรรยายและฝึกทักษะให้กับผู้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2563 นางฟาทิยา ชูเชิด พร้อมด้วยนางสาวภาวดี ฉัตรจินดา และนางสาวอธิมาพร ทองอ่อน นำนักศึกษาสาขาการปกครองท้องถิ่น และสาขาการจัดการทั่วไป และสาขาการศึกษาปฐมวัย ร่วมกิจกรรมทำฝายกั้นน้ำและเก็บขยะ ณ ศูนย์วิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และการพัฒนาที่ยั่งยืน ชุมชนบ้านห้วยเต่า ตำบลคูหา อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา โดยกิจกรรมในครั้งนี้มีสภาเยาวชนของบ้านห้วยเต่า กลุ่มรถคลาสสิก และชาวบ้านในพื้นที่ ร่วมกิจกรรมในชื่อโครงการ 649 สายน้ำแห่งชีวิต เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่ต่อไป วันที่ 22 ถึง 24 มิถุนายน 2563 ทีมงานวิชาการและกิจการนักศึกษา นำโดยรองศาสตราจารย์ ดร.อัศวิน พรหมโสภา ได้จัดประถมนิเทศเคลื่อนที่ไปยังศูนย์การเรียนรู้ 5 ศูนย์ด้วยกัน คือ ศูนย์การเรียนรู้อำเภอสะเดา ศูนย์การเรียนรู้อำเภอหาดใหญ่ ศูนย์การเรียนรู้อำเภอควนเนียง ศูนย์การเรียนรู้อำเภอระโนด และศูนย์การเรียนรู้อำเภอเทพา ทุกศูนย์การเรียนรู้นักศึกษาให้ความสนใจกับการเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งความสำคัญของการประถมนิเทศนั้น เพื่อให้นักศึกษารู้บทบาทหน้าที่ และการปรับตัวเข้ากับสถานศึกษา และทราบถึงข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับวิทยาลัยชุมชนสงขลา และแนวปฏิบัติ ระเบียบ ข้อบังคับ ตลอดจนสวัสดิการและสิทธิต่างๆ ในการเป็นนักศึกษา เมื่อวันที่ 24 ถึง 26 มิถุนายน 2563 วิทยาลัยชุมชนสงขลา โดยอาจารย์สุภาพิษ ดำนวล อาจารย์ชด นิตสิริ และอาจารย์กฤษณวรรณ เสวีพงศ์ ดำเนินการจัดกิจกรรมผลิตผ้าทอเส้นใยกล้วยสีธรรมชาติ ภายใต้โครงการการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์หัตถกรรมจากเส้นใยกล้วยด้วยวิธีการทอ เพื่อผลิตผ้าทอเส้นใยกล้วยย้อมสีธรรมชาติ ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มอาชีพบ้านล่องมุด ตำบลลำไพร อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา โดยมีนางนพมาศ ศาสนัย ครูภูมิปัญญาด้านการทอผ้า จากตำบลเกาะยอ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา เป็นวิทยากร นอกจากนี้แล้ว วันที่ 26 มิถุนายน 2563 รองศาสตราจารย์ ดร.อัศวิน พรหมโสภา รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสงขลา นำอาจารย์จากหลักสูตรวิศวกรรมเครื่องนุ่งห่ม คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย จังหวัดสงขลา พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์พันยศ วรเชษฐ์วราวัฒน์ และผู้ช่วยศาสตราจารย์พรโพยม วรเชษฐ์วราวัฒน์ ลงพื้นที่พบปะผู้เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อแนะนำให้คำปรึกษาเรื่องการทอผ้า และเตรียมการออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์ รวมทั้งการจัดทำต้นแบบผลิตภัณฑ์ผ้าทอเส้นใยกล้วยย้อมสีธรรมชาติต่อไป เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2563 ได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้หนูน้อยจิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจ ภายใต้โครงการเสริมสร้างพัฒนาการเด็กปฐมวัย เพื่อการปฏิบัติที่ดีงามตามรอยพระยุคลบาทสืบสานศาสตร์พระราชา เพื่อพัฒนาครูปฐมวัยให้สามารถออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยชุดกิจกรรมหนูน้อยจิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจตามรอยพระยุคลบาท สืบสานศาสตร์พระราชา ให้กับโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในเครือข่ายวิทยาลัยชุมชนสงขลา โดยมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญที่มากประสบการณ์ทางด้านประถมวัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จิรพร มั่นเศรษฐวิทย์ อาจารย์ประจำสาขาการศึกษาปฐมวัย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา รองศาสตราจารย์ ดร.สิทธวัฒน์ มั่นเศรษฐวิทย์ และทีมแกนนำต้นแบบคณะครูผู้ดูแลเด็กปฐมวัย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านปริก ตำบลลำไพร อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา วิทยาลัยชุมชนสงขลามุ่งส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนจากผลผลิตทางการเกษตร เพื่อรองรับการท่องเที่ยวชุมชนบ้านโคกเมือง ระหว่างวันที่ 29 ถึง 30 มิถุนายน 2563 ภายใต้โครงการการพัฒนาศักยภาพบุคลากร และผลิตภัณฑ์ชุมชนเชิงอัตลักษณ์อย่างสร้างสรรค์ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนบ้านโคกเมือง การจัดกิจกรรมครั้งนี้ได้นำฐานทรัพยากรชุมชนจากผลผลิตทางการเกษตร พืชท้องถิ่น สมุนไพร มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน และของที่ระลึกเพื่อรองรับการท่องเที่ยวชุมชนบ้านโคกเมือง วิทยาลัยชุมชนสงขลาได้รับเกียรติจากนางทิพวรรณ ชัยอัสดาพร และนางประณีต ชัยหม่อม วิทยากรจากกลุ่มสมุนไพรบ้านโหนด มาถ่ายทอดความรู้เรื่องประโยชน์จากพืชท้องถิ่น สมุนไพร ผลผลิตทางการเกษตรที่สามารถนำมาพัฒนาเป็นผลผลิตชุมชนได้ และฝึกปฏิบัติการทำสบู่ก้อน สบู่เหลว สมุนไพรจากพืชในท้องถิ่น ได้แก่ สบู่มะขาม ขมิ้นชัน น้ำผึ้งชันโรง สบู่เสาวรสใบบัวบก น้ำผึ้งชันโรง สบู่มะม่วงหาวมะนาวโห่ น้ำผึ้งชันโรง สบู่เหลวใบย่านาง และสบู่เหลวใบบัวบก เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2563 ได้จัดโครงการส่งเสริมอาชีพการเพาะเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่น ในพื้นที่ชายฝั่งเทพา ณ กลุ่มประมงพื้นบ้านชุมชนหัวเขื่อนปากน้ำเทพา จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมอาชีพชุมชนการทำประมงพื้นบ้าน เพื่อการจัดการตนเองที่ยั่งยืน สามารถดำเนินการเพาะเลี้ยงต้นพันธุ์สาหร่ายพวงองุ่นได้ เพื่อให้เกิดกระบวนการในการส่งเสริมอาชีพอย่างต่อเนื่อง เป็นการสร้างรายได้เสริมของชาวประมงที่เข้าร่วมโครงการนี้อีกด้วย ระหว่างวันที่ 29-30 มิถุนายน 2563 วิทยาลัยชุมชนสงขลา นำโดยอาจารย์สุภมาศ อยู่อาริยะ ดำเนินการจัดกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการ เลี้ยงชันโรงเพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ภายใต้โครงการการพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ในพื้นที่อำเภอสะเดา ณ ชุมชนบ้านวังเปลว ตำบลปะดังเบซา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา กิจกรรมในครั้งนี้ได้รับการถ่ายทอดความรู้จากนายพิพัฒน์พงษ์ หงส์สำริด ครูวิทยาลัยชุมชนสงขลา ผู้รับผิดชอบโครงการการเลี้ยงผึ้งชันโรง และได้นำผลการวิจัยเรื่องสายพันธุ์ชันโรงมาเผยแพร่ให้กับผู้เข้าร่วมโครงการ รวมถึงวิทยากรต้นแบบที่มาถ่ายทอดความรู้ในการประกอบและการติดตั้งลังชันโรงแบบมาตรฐาน เพื่อให้สามารถปฏิบัติได้จริง นอกจากนี้ยังมีการถ่ายทอดความรู้เรื่องการเผาแกลบให้เป็นแกลบดำที่เป็นวัตถุดิบที่มีคาร์บอน และเกิดการย่อยสลายง่ายกว่าแกลบขาว เป็นส่วนผสมในการทำปุ๋ยบำรุงพืชด้านการเกษตร โดยนางสาวดารารัตน์ บางพระ ครูวิทยาลัยชุมชนสงขลา ผู้คิดค้นต้นแบบเผาแกลบระดับครอบครัว เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถนำความรู้ที่ได้ฝึกปฏิบัติการเผาแกลบไปปรับใช้และต่อยอดในการทำปุ๋ยเพื่อการเกษตรต่อไป
กลุ่มมีความตั้งใจนะครับ อยากไปดูชันโรงที่ ตั้งใจไว้รวมกลุ่มกัน แต่นี้ มีเสนอบอกว่าน่าจะรวมกลุ่มได้หลายคน ซึ่งจะนำคณะอาจารย์มาสอนที่สวนลุงใหญ่ ซึ่งปรากฏว่า ได้ตามความตั้งใจนะครับ แล้วก็ได้เชิญชวนสมาชิกใกล้ๆ ซึ่งเรา ชอบด้วยกันการเลี้ยงชันโรง ก็มาร่วมด้วยช่วยกัน อีกอย่างหนึ่งที่ทำวันนี้ก็คือการเผาแกลบ ปกติแล้วก็จะใช้แกลบดิบ ซึ่งจะไม่เผา เพราะเคยเผาแล้วมันจะ เรียกว่าเสียประโยชน์เยอะไม่เป็นดังที่ต้องการ ซึ่งวันนี้ก็ได้ความรู้ ส่วนตัวผมวันนี้ผมปลูกกาแฟ ตั้งใจว่าจะเอาชันโรงตัวนี้ไปผสมพันธุ์เกสร กาแฟ ซึ่งน่าจะมีประโยชน์ มากกว่าที่จะเราไม่ได้เอาอะไรเลี้ยงในสวน ผลประโยชน์หลัก ก็คืออยากให้ผสมเกสรมากกว่านะครับ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านทุกภาคส่วนที่มีวันนี้ และคิดว่าอาจจะมีน่าจะมีโครงการต่อๆไป นะครับ โอเคขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมยิ้มขาวนะครับมาจากหมู่บ้านต้นโพ ตำบลห้องหมอนะครับ ก็คือว่าหลังจากอบรมแล้วนะครับ ก็คือได้ประสบการณ์ ในการเลี้ยงอุง ว่ามันขั้นตอนมันยังไงบ้างนะครับแล้วก็ นอกจากขั้นตอนแล้วก็ประสบการณ์ในการเลี้ยงอุงแล้วนะครับ ก็คือสิ่งที่ได้จากการ มาอบรมครั้งนี้คือว่า ได้เห็นถึง ความเป็นตัวอุง ความเป็นตัวอุงคือว่า ลักษณะของสังคมของตัวอุงยังไงเห็นระเบียบวินัยในการจัดการ ก็คือเหมือนองค์กรองค์กรหนึ่ง ที่มีการจัดการที่ดีมากมีการแบ่งหน้าที่ชัดเจน มีการ ในส่วนของนางพญาในการของตัวงาน แล้วก็ตัว ทหารอะไรต่างๆจะมีความซับซ้อนของในการ ที่จะมีชีวิตอยู่ในความเป็นอุงนะครับ ตอนนั้นก็สิ่งที่ได้เรียนรู้เพิ่มเติมขึ้น แล้วก็ได้รู้จักประโยชน์ของอุงว่ามันมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ทั้งในแง่ของ ทางด้านระบบนิเวศเอง แล้วก็ทางด้านการเกษตร อันนี้ก็มีความชัดเจนว่า อุงนี่มีประโยชน์มหาศาลจริงๆในการมีชีวิตอยู่ของเกษตรกร บ้านเราเลยใช่ไหมครับสำหรับวันนี้ก็ได้ความรู้เรื่องของการเผาแกลบเพื่อทำปุ๋ย หมักอะไรพวกนี้เพื่อทำปุ๋ยในการใช้ในการเกษตร ก็ เหล่านี้ก็คือมีประโยชน์ ในการ พัฒนา ชีวิตที่เป็นแบบเกษตรกร ซึ่งผมก็คือเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ก็ว่าได้เพราะว่าแต่ก่อนก็ทำวิจัยมาแต่ว่าไม่ได้มีความรู้พื้นฐานทางด้านเกษตรมาก่อนเลย เพราะฉะนั้นเป็นจุดเริ่มที่ดีในการมาอบรมแบบนี้นะครับ ถึงแม้เป็นเวลา2วันแต่ก็เป็น2วันที่มีคุณค่ามีประโยชน์มากนะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้วันนี้คือสามารถนำไปก็จะนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาอาชีพส่วนหนึ่ง แล้วก็ส่วนหนึ่งสำหรับการเลี้ยงอุงคือจะนำไปพัฒนาในการฟื้นฟูระบบนิเวศก็คือว่า เราสามารถใช้อุงในการฟื้นฟูสภาพป่าขึ้นมาใหม่ ในการทำให้ระบบนิเวศ ของพืชดอกในสังคมพืชดอกเกิดขึ้นมาใหม่ แล้วก็ เราจะได้เห็น การฟื้นฟูของระบบนิเวศโดยใช้ความรู้จากการอบรมครั้งนี้ด้วย ก็คือจะได้สองส่วนคือส่วนอาชีพแล้วก็ส่วนของการฟื้นฟูระบบนิเวศด้วยครับผม